ล่ะนะคะแล้วก็เหมือนเป็นในส่วนของเครื่องสำอางกันบ้างล่ะแต่ถ้าเป็นน้ำหอมล่ะมีใครเคยนึกถึงบ้างแต่น้ำหอมของคนคนนี้เธอก็ตีตลาด unique เข้าไปอีกนะคะแตกต่างมากเลยค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นต้องมาสอบถามกับสาวสวยท่านนี้เลยนะคะคุณพัสิตาศักดิ์สิริธนากุลค่ะหรือโคสิตา CEO ของ Stone Magic World ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บุ๋ม
สำหรับตัวน้ำหอมด้านหน้าชื่อเต็มๆของเขาคืออะไร
ชื่อ Stone Perfume ค่ะ
Stone Perfume เลยนะคะ
น้ำหอมพลังงานหินใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องใช้เป็นน้ำหอมพลังงานหินที่มาเป็นยังไงคะ
ที่มาเนี่ยเกิดจากการที่เราเป็นคนที่ชอบ แล้วก็ศึกษาเรื่องหินมาก่อนเป็นความหลงใหลเลยเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วก็
อืม อืม
ประกอบกับเวลาเราไปต่างประเทศที่ไรก็เห็นทำไมถึงพาเราไปเกาหลีก็ไปดูหิน
อืม
ไปประเทศจีนก็ดูหินแล้วทำไมประเทศไทยเนี่ยเวลาจะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งอะไรก็ใช้หินเป็นส่วนประกอบเราก็เลยศึกษาค้นคว้ามากยิ่งขึ้นในเรื่องของหิน
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอเรารู้ว่าอุ๊ยช่วยอย่างนี้อย่างนี้เลยเหรอเราก็เกิดความสนใจอยากจะลองใส่แรกๆก็เกิดจากการลองใส่ก่อนนะคะ
อ่าฮะ ก็คือแรกๆเนี่ยก็คือจะเป็นแค่เครื่องประดับ
ใช่เนี่ยเหมือนที่ใส่อยู่อย่างนี้เลยค่ะ
อ่า ค่ะค่ะเครื่องประดับก่อนว่าเออหินตัวนี้ใส่แล้วอาจจะช่วย
ช่วยอะไร
เสริมอะไรอย่างนี้หรือว่าช่วยดูแลโรคภัยหรือป้องกันอันตรายแล้วแต่ประเภทของเขา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้จากสิ่งที่เป็นเครื่องประดับที่เห็นด้านหน้าเนี่ยนะคะกลายมาเป็นน้ำหอมได้ยังไง
เพราะว่าเราได้ไปดูงานที่ประเทศประเทศหนึ่งนะคะที่ญี่ปุ่นแล้วเราเห็นว่าเหมือนเขาเอาหินไปใส่ในน้ำสักอย่างหนึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่คิดว่าอุ๊ยราคาทำไมตอนนั้นมันค่อนข้างสูงจังในที่ญี่ปุ่นนะคะเราเลยรู้สึกว่าเอ๊ะฉันก็ชอบเรื่องหินฉันก็เชี่ยวชาญด้านหิน
อืม
น่าทำจังเลย product นี้แล้วประเทศไทยก็ยังไม่เห็นมีใครทำนะคะก็เลยคิดว่าบางคนเนี่ยอยากจะใช้ค่าพลังงานของหินแต่ไม่สะดวกใจที่จะใส่ด้วยหน้าที่การงานอะไรก็ตามเราเลยคิดว่าเอ๊ะเอาน้ำหอมมาใส่ในหินนี้ถ้าจะดีแฮะ
อืม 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 แล้วผลที่จะได้เนี่ยหมายถึงว่าพอฉีดแล้วแบบฉีดมันอาจจะดูเหมือนพรมๆจากน้ำแช่หินหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า มันจะแตกต่างจากใส่ยังไง
แตกต่างมากเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งในพิธีกรรมของการล้างอาถรรพ์หินถ้าศึกษาแบบเข้มข้นเนี่ยหนึ่งในพิธีกรรมการล้างอาถรรพ์หินคือการอาบน้ำหอม ฉะนั้นเนี่ยเมื่อหินเนี่ยเขาไปอยู่ในน้ำหอมเนี่ยเขาจะเพิ่มพลังงานกว่าปกติ2เท่าด้วย
อืม เออน่าสนใจแล้วคุณทำออกมากี่ตัวอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะที่เราเปิด Product มาก็จะมีทั้งหมด6กลิ่น
ค่ะ
6กลิ่นเลยนะคะในเรื่องของความกลิ่นแรกที่ต้องแนะนำเลยก็คือกลิ่นสีม่วงตัวนี้
เดี๋ยวหยุดก่อนห้ามแตะ
ขอโทษค่ะ
เออ ลืมบอกเหรอ
ไม่ได้บอก
บอกว่าน้องคงไม่จะลืมบอกโอเค
ขอโทษ
อ่ะต่อ
คือช่องห้าจะห้ามแตะ
โอเค
ใช้แบบนั่งสง่าสง่าใช่แบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวทางกล้องเขา
ใช้สีหน้า โอเค
insert เอาเราจะแตะตรงนี้ไปนี่ก็ได้หรือจะตรงนี้ไปนี่ก็ได้จ้ะสีม่วงหนูก็พูด
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยว หนูพูดสีม่วงเอาใช่ไหม
เอออ่าโอเค เดี๋ยวเข้าที่บุ๋มค่ะ ถ้าอย่างนี้ช่วยบอกสักนิดนึงว่าที่คุณทำนี่มีทั้งหมดกี่แบบกี่กลิ่นคะ
มีทั้งหมด6กลิ่นค่ะ
ค่ะ
ใช่กลิ่นแรกเนี่ยที่กลิ่นที่เป็นพื้นฐานที่ทุกคนต้องใช้เลยนะคะนั่นคือกลิ่นสีพื้นฐานมนุษย์บางคนวิ่งหาเงินวิ่งหาอะไรมากมายเลยค่ะแต่ว่าลืมใส่ใจในเรื่องของความสุข
อืม อือฮึ
วันนี้ถ้าเราฉีดกลิ่นนี้เนี่ยเราใส่พลังงานหินด้านพิเศษที่จะช่วยทำให้ใจเย็นลงสงบสุขมากขึ้นนะคะก็จะทำให้เวลาผู้ใช้เนี่ยใช้ไปเราจะรู้สึกว่า รู้สึกใจเย็นขึ้น
สำหรับตัวสีม่วงนี่ใส่หินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ใส่จะมีลาลิมาด้วยค่ะลาลิมา
อ๋อเออ
เขาจะเป็นสีฟ้าที่จะช่วยในเรื่องของทำให้จิตใจเย็นลงสงบเย็นเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่แบบมี
อืม ยิ่งช่วงร้อนๆนะเออ
ใช่ หงุดหงิดนะคะก็ตัวลาลิมาเนี่ยเขาจะเป็นหินพลังงานพิเศษที่ใส่ในนี้มันไม่ได้มีแค่ลาลิมาแต่ว่ามีหลายหลายอย่างนะคะใช่
เออ ค่ะ แนะนำให้สามีซื้อให้ภรรยาค่ะนะคะกลับบ้านดึกหรืออะไรอย่างนี้นะคะให้ภรรยาฉีดเลยค่ะจะได้ใจเย็นๆนะคะเอาละนี่คือผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมด
ค่ะ ใช้ได้หมดค่ะกลิ่นนี้เป็นกลิ่นพื้นฐานที่ใช้กลิ่นแรกถ้าใช้ดียังไงก็ค่อยเลือกกลิ่นอื่นกลิ่นต่อไปเป็นกลิ่นพื้นฐานที่ต้องใช้ขวดแรกนะคะในซีรีส์ของ
อ๋อ ค่ะ
Stone Perfume
ค่ะแล้วเนี่ยมากินอื่นๆอีกสีแดงอ่ะอย่างสีแดง
ใช่ ใช่ สีแดงค่ะเป็นกลิ่นเรียกเมตตามหานิยม
อื
นะคะตัวนี้เอ๊ะฟังชื่อแล้วยังไงนะคะเรียกเมตตามหานิยมในที่นี้นะคะเราใส่หินตระกูลพิเศษที่เวลาบางคนเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะที่อยากจะเพิ่มเสน่ห์มากขึ้นหรือผู้ชายก็ตามนะคะหรือคนที่เป็นนักร้องดาราเน็ตไอดอลสามารถใช้ได้คนที่อยู่หน้ากล้องที่ต้องเอาหน้าตัวเองออกสื่อนะคะจะทำให้แบบเหมือนเราเป็นที่ยอดนิยม
ม อืม
ของคนพบเห็นนะคะเพราะว่าเราใส่หินตระกูลพิเศษลงไปตัวนี้
แหมช่างอยากจะเอาหินตระกูลนี้มานอนทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวนะคะนอนปูที่นอนเลยแหละแล้วสำหรับสีดำล่ะคะ
ค่ะ ใช่ สีดำจะเป็นกลิ่นตัวนี้จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะขายดีมากๆเลยคือชื่อกลิ่นรวยมหารวยนะคะตัวนี้จะใส่ตระกูลไหมพิเศษลงไปนะคะเป็นไหม5สีนะคะที่จะช่วยเพิ่มทำให้เวลาคนใช้เนี่ยอย่างตระกูลไหมถ้าเราศึกษาใน
อืม
Google เกี่ยวกับเรื่องหินเนี่ยจะทราบเลยว่าโอ้ตระกูลไหมนี่เป็นหินที่มีพลานุภาพดึงดูดค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ
ใช่
นะคะมาสีต่อไปสีน้ำเงินอ่ะ
นะคะ สีฟ้าหรือว่ากลิ่นเรียกงานตัวนี้เหมาะกับพ่อค้าแม่ขายใครที่อยากเพิ่มยอดธุรกิจนะคะตัวนี้เป็นกลิ่นเรียกงานเรียกออเดอร์
อืม
<laughs> ใส่หินที่เพิ่มในเรื่องของการดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาง่ายๆนะคะโดยเฉพาะธุรกิจที่ทำอยู่ใช่
อ่ะมาถึงสีเขียวค่ะ
สีเขียวตัวนี้นี่ขายดีแล้วก็รีวิวหนักมากนะคะเป็นรีวิวจริงเยอะเลยนะเป็นกลิ่นดึงดูดโชคฟุกนะคะ คนไทยก็ชอบหลายๆคนก็ชอบนะคะ
ควรฉีดก่อนวันที่1และวันที่16
รีวิวโดยเฉพาะวันที่1และ16หนักจริงๆค่ะอันนี้นะ
ครับ <laughs> อ่ะมาสีเหลืองค่ะ
<laughs> สีเหลืองค่ะกลิ่นนี้นี่ก็ขายดีมากๆเลยก็คือกลิ่นเรียกทรัพย์อันนี้ไม่ว่าจะเป็นของขวัญของฝากนะคะ เก็บเล็กเก็บน้อยได้หมดเลยนะคะสำหรับกลิ่นเรียกทรัพย์ทั้งหมด6กลิ่น
อ๋อ อ่ะ6กลิ่นก็ลองเลือกเอานะคะว่าสนใจแบบ